เนาะเนี่ย แม่ทิพย์ ปลูกไว้วันก่อน เขาโอเคอยู่นะเขา ไอ้นี่ได้อยู่เพราะว่าเราปลูกแล้วเราก็เอา ขวดพลาสติกคลุม ทีนี้เราก็เลยขนออกมาหมดเลย ขนออกมาจากในกรีนเฮาส์มาปลูกต่อ ปลูกก่อน ก่อนที่หนาว ฝนจะมาอีก เอาลงก่อน เอาลงก่อนเอาลงก่อน รู้สึกว่ามันเกินไง มันเกิน ก็จะ หาที่ลงให้เขา เนี่ย หันมาฝั่งนี้ แล้วก็หันมาฝั่งนี้เลย ปลูกต่อไป ปลูกต่อไป รีบทำแล้วก็จะ ไอ้นั่นต่อ ผ้าไอเอาพลาสติกคลุมต่อ บางทีก็จะยังไม่รดน้ำหรอก เพราะว่าอากาศ เย็น ให้เขาฟื้นตัวนิดนึง จะไปหาที่มาคุมเลย เขาอยากที่จะ ลงเต็มที่แล้ว กิน ที่อากาศหนาวอากาศยังหนาวอยู่ ก็จะคลุมผ้าไว้ อันนี้ก็จะลงตรงนี้ดีกว่า เพราะว่ามันเกินไง มันเต็ม แปลงเต็มหมดแล้ว แปลงเต็มหมดแล้ว มี3ต้น นี่เลยเนาะเต็มแปลงเลยทีเนี้ย เต็มแปลงเลย ทีนี้ก็จะ เอาผ้าคลุมเขา เดี๋ยวต้องไปเอาไอ้นั่นมาคุมเนี่ยอย่างเงี้ย คุมไว้ ประมาณนี้เลย มันไอ้นั่น ตัวที่เราวางใหม่เนี่ย เราต้องไปเอาข้างใน นี่เลย คุมเขาไว้ คุมเขาไว้ เสียงไอ้นั่นดังๆ เครื่องบิน นี่เลย คุมไป เนี่ยต้นนี้สวยๆ คุมไป ตอนแรกเราว่าจะรดน้ำ เราคิดว่าเราคงไม่รดแล้วแหละ ให้เขาอยู่อย่างนี้แหละ ไปก่อน เนี่ย คุมไว้อย่างเงี้ย พวกนี้ลงใหม่เนาะ ลงใหม่ฝั่งนี้ ฝั่งทางโน้นก็เหมือนกันลงใหม่ มีแต่แถวติดข้างในเลยที่ติดมีขวดอ่ะ คือเพิ่งลงไปเมื่อวาน แต่พวกนี้ลงใหม่เลย เราคิดว่าเราจะรดน้ำเราไม่รดแล้วแหละ เราก็จะคุมเลย ให้เขาอยู่อย่างนี้ไปก่อน หรือจะรดดี ไปเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาลด ให้เขาฟื้นตัวเร็วๆ นี่เลยนะคะ การปลูกผักเนาะ เมืองหนาวเนาะ เราปลูกผักกินเองเนาะ เนี่ย แล้วอากาศมันก็ยังเย็นอยู่ เราก็พยายามทำอย่างนี้ไว้ก่อน เพราะว่าเรากล้าเร็วไง เรากล้าตั้งแต่เดือน เรากลับมาจากไทย เดือนปลายเดือนมกรา นี่มันก็มีนาแล้วเนาะ เดือนกว่า พอเอามาลงเนี่ย ดูเขาสวยเลย ต้นเขาอันนี้เลยอะ แต่ก่อนนี้ โอ้โห เนี่ยมาลงแล้วต้นเขาฟื้นเร็วมากเลย ลงเมื่อวานนี่ เนี่ย เราก็จะเมื่อวานหรือวันก่อนว่าเราลงวันก่อน เราก็จะคุมไปอย่างนี้แหละ แล้วเดี๋ยวก็จะเอาพลาสติกคุมอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวให้ไปเอาพวกนั้นมา พวกที่ไอ้นั่นมาอีกก่อน ขวดที่เราจะใส่ไว้อีก เอาหญ้าออกก่อน หญ้าที่ไม่ต้องการ เนี่ย เราก็จะคุมไว้ อย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปเอาขวดมาคุมต่อ คุมตรงที่เราเพิ่งจะลงใหม่ พวกนี้เพิ่งจะลงใหม่ ตัดขวดไว้ข้างใน ตัดขวดไว้ข้างในยังไม่ได้คุมไว้ ประมาณนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวไปเอาขวดก่อนนะคะ นี่จ้า หลังจากที่เราทำเสร็จเนาะ คุมพลาสติกคุมแล้ว ทีนี้ก็จะมาใส่กากกาแฟ ใส่กากกาแฟมั่ง เพราะว่าเป็นการไล่แมลงให้เขาเนาะ ใส่ไปรอบๆ นี่คือกากกาแฟ กากกาแฟก็เป็นอะไรที่บำรุงดินดี เราก็จะมาใส่ ไอ้ตัวนั้นใส่ไปแล้ว ตัวนั้นใส่ไปแล้ว ตัวนี้ยังเพิ่งจะมาใส่ ใส่ไป พอใส่เสร็จเราก็จะคุมไม่เหมือนเดิม คุม กากกาแฟก็ทั้งมีประโยชน์ ทั้งไล่แมลง ทั้งบำรุงดิน มีประโยชน์จ้ะ กากกาแฟเนี่ย